大家好。
你好，我叫ทรงอับสรเผือกผล
你好，我叫นุสราพรลำพูน
你好，我叫สุรพลคนล้ำ
你好，我叫นัทครัศมี
你好，我叫ธนัชชารักขุนแก้ว
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราได้มาเที่ยวกันที่เขื่อนรัชประภาจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
เขื่อนภาษาจีนพูดว่าต้าป้า ส่วนคำว่า จังหวัดสุราษฎร์ธานีพูดว่าซูเลอร์ธานีค่ะ ตอนนี้นะคะพวกเราได้อยู่กันที่ท่าเรือ โดยจะเดินทางไปที่แพในการเดินทางนั้นต้องใช้เรือในการเดินทางค่ะ
คำว่าท่าเรือภาษาจีนพูดว่าชวนหยันท่าเรือ
ค่ะ และตอนนี้นะคะพวกเราก็ได้อยู่ที่แพไพวัน เป็นแพที่มีอากาศดีอุดมไปด้วยป่าไม้ เป็นที่ที่สงบสามารถยึดเหนี่ยวจิตใจได้
และแพในภาษาจีนพูดว่าโหยวฉวน และอากาศดีในภาษาจีนพูดว่าชีโหหาว
ซึ่งในแต่ละปีจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาพักผ่อนหรือทำกิจกรรมต่างๆ เช่นการเล่นโยคะ
และนักท่องเที่ยวในภาษาจีนพูดว่าหลู่เหยอเจ้อและโยคะในภาษาจีนพูดว่าหลู่เจีย
ค่ะ และตอนนี้นะคะ พวกเรากำลังนั่งเรือเพื่อชมธรรมชาติ โดยระหว่างทางนะคะ มีทิวทัศน์ที่สวยงาม มีภูเขาล้อมรอบค่ะ
คำว่าทิวทัศน์ในภาษาจีนพูดว่าเฝิงจิ้ง และคำว่าสวยงามในภาษาจีนพูดว่าเหมยลี่ และอีกหนึ่งคำคือคำว่าภูเขาในภาษาจีนพูดว่าซานภูเขา
谢谢再见。